เขาไม่รู้เขาให้เข้าเปล่า เขายัง ให้เปิดอยู่หรือเปล่าไม่รู้ตอนนั้นเขากักตัวไงเพราะมันมีโควิดเขาไม่ให้เข้าหรอก
ว่าคนที่มีจริงตรงๆสกปรก
เออเออเออเมื่อกี้นี่แม่ก็ลืมแม่ก็ไปหาบ้านไม่ได้เหมือนเดิมอะต้องเอาไว้พรุ่งนี้ก่อนต้องไปตรวจก่อน ไปตรวจแล้วก็ เอาให้เขาดูว่าเราไม่มีอะไร เราถึงจะเข้าไปได้ไงเพราะว่ามันไอ้นี่เขาเป็นโรงพยาบาลมันยังไงเราก็ต้องตรวจอยู่ดีอ่ะ
ATK เหรอ
เออ เห็นไหมถนนมันลงไปอย่างนี้เห็นไหม วันนี้ขับรถสุดยอดทุกคนขับรถบัส
下一站大坑東邨東輝樓。 Next stop, Chun Fong House, Tai Kang Chun Estate. 下一站大坑東邨東輝樓。
มันจะพาไปไหนก็ช่างหัวมันเถอะ ไปถึงป้ายรถเมล์เราก็กลับมาได้ มาถึงบ้านเราอ่ะถ้านั่งรถไปไอ้ยายักษ์นั่งสาย72ไปสุดป้ายเลย ที่เราไปเมื่อกี้เนี่ย
座位上若已安裝安全帶，請即扣好，以保安全。 For your safety, please buckle up if a seat belt is provided.
อืมฝีมือจริง
座位上如果已经安装安全带，
ๆดูเลยทางนี้ไม่รู้
เนี่ยวิวสวย
请
โอ้โห
ไหมล่ะ
即扣好，
โอ้โห
น้องบี
以
โอ้โห
เออ
保安全。
โอ้โห
ถ่ายวิวไปเลยเนี่ย
ดู
นี่เกาลูนบอกเข้าไปเลยว่าเกาลูน
กองลูน
เกาลูนทอง
จะไปจะเก็บภาพไว้ทำมิวสิกไง
ใช่เกาลูนทอง เกาหลุน เกาหลงทอง เขาเรียกว่าเกาลูนทองภาษาอังกฤษนะ
เห็นรถบัสไปเห็นรถบัสอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เกาลูนทอง
ในบ้านเขาทำงานเลย
บ้านหลวงอันเนี้ย
ของคนไทยเนี่ยโอ้โหไป เดือน2 เดือน3 เดือนแม่งยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ พวกนี้มันก็กินแม่งไงอิจฉาคุณตา เนี่ยดูเลยเขากั้นอย่างดีเลยแม่รู้ป่ะว่า
เออไอ้นี่ก็ทำเร็วนะอย่าไปทำยืดยาด
ไอ้เนี่ยไอ้ที่
ถูกปรับด้วย
สะพานข้ามเห็นป่ะ
อืม
ไอ้ปูนอ่ะที่มันเป็นขอบขอบที่มันเอามาล็อกอ่ะร่วงลงมาไม่รู้กี่แผ่นแล้ว
ว่า
โดนรถโดนคนตายไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
ทำไมอย่างนั้นมัน
แล้วมันทำงานหยาบไง
ทำแบบนี้ไม่ได้หรอก
下一站大坑東邨東海樓。 Next
ที่เนี่ยเศรษฐกิจดีเนี่ย
มันฆ่าคนนะสิ
Tai Kang Chun
ตอนเนี้ย
มันฆ่าคน
Estate.
ใช่
下一站大坑東邨東海樓。
เมืองไทยอะตอนนี้โอ้โหเดินไปไหนไอ้ผีหลอกตายใครลงทุนค้าขายนะ เป็นไอ้นี่นะถ้าไม่ไปเจอที่ดีๆจะตายเลยนะบอกให้
เจอคนจัดไม่ดีด้วยโหยิ่งไปกันใหญ่
เนี่ยถ้าไอ้เบนน่ะนะไอ้เบนเนี่ยมันมาฮ่องกงมันรวยเลยแหละ
ไม่เราแม่
ถ้ามันมาทำงานได้นะมันคือมันมีครอบครัวที่แม่ไม่สนับสนุน
ใช่ถ้ามันมาไอเบนเหนื่อยตาย ไอ้ตุ๊กมันขี้เกียจอยู่แล้วเดี๋ยวไม่มีใครคุมมันก็ไปติดยาอีก
ใช่
下一站石硤
ลูกเต้าก็ขี้เกียจ
ถ้า
尾站。
ไม่ทำงาน
มันติดที่นี้นะตัดแม่ง
Next stop, Shek Kip Mei Station.
ไปเลยไม่ต้องเอาหรอก
下一站石硤尾站。
ไม่ต้องเอาเลยลูกก็โตแล้วมาฮ่องกงเลยเดือน5,000ได้20,000เนี่ยก็ เราก็ไป ได้ 20,000 บาท
โอ้ดูรถกันนู่นนะ
เราขยันขยันหน่อย
ไอ้เบนน่ะมันขยันแม่แต่
เราก็อยู่ได้ไอ้ลูกเต้าส่งให้มันเรียน
ไอ้แขก ไอ้เบน มันประหยัดกินจนตัวมันกระโลกไปหมดแล้ว เพื่อส่งเงินให้ลูกมันต้องส่งให้ลูกมันทุกอาทิตย์แหละ
แต่ลูกมันก็ดีใช่ไหมอืม
ที่บ้านปู่บ้านย่า เนี่ยมันมาหนักตอนที่ไอ้คิมมันมาเรียนนี่แหละ
อืม
ช่างกลโรงงานไง
เออเนี่ยถ้าเรียนได้จบเนี่ยนะมันน่ะสบายเลยแหละมันหาเงิน
ก้มสังคมก้มหน้าอยู่ รถก็เฉียวอยู่แล้ว
แต่มันไม่ได้ เกเรใช่ไหม
ไม่มีเกเลยลูกมันไม่มีใครเกเลย
เออดีนะบุญมันก็ดีนะ
แล้วตอนนี้ไอ้ตุ๊กมันก็รู้แล้วเนี่ยว่า บอกลูกมันให้ลูกมันบอกเนี่ยพ่อเลิกซะนะสงสารแม่ ไหนจะต้องส่งเสียตังค์ในคุกอีกแล้วไหนจะต้องส่งให้ลูกกินอีกไหนจะโรงเรียนอีกอ่ะโห
แม่ เออ
ไอ้เบนนี่แทบจะไม่ได้กินอะไรเลยวันบอกกินข้าวสองมื้อ
แล้วมันว่าไง แล้วมันว่าไง
ว่าไงมันบอกครับแม่ผมรู้แล้วครับแม่ บอกถามจริงอ่ะมีกูสงสารลูก พูดจากใจกูเลยนะกูอยากให้มันเลิกกับมึงด้วย ถ้ามึงยังเหี้ยอยู่อีกนะกูก็จะไปเอาลูกหลานกูมา
下一站石硤尾商場。 Next stop, Shek Kip Mei Commercial Centre.
ไอ้เบนมันก็ อยากมาอยู่ต่างประเทศ
下一站石硤尾商場。
ไม่ใช่มันไม่อยากมา
บอกมันในร้านลูกมันน่ะบอกขยันขยันหน่อยถ้าคุณยายยังมีชีวิตอยู่นะถ้าคุณยาย